ซินดี้ ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมมั่นใจนะว่าคุณต้องชนะแน่
ถ้าเชื่อฉันตั้งแต่แรกนะว่าไม่ต้องมาประกวดตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้วยังไงยังไงหน้าตาพวกเธอเนี่ยก็ไม่เข้ารอบแรกอยู่แล้วแหละเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าผมมันก็ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอกนะจ๊ะว่านะถ้ายังไงทำให้ต้องเสียใจมากเนี่ยฉันว่าไปยึดอาชีพอื่นดีกว่าไหมวันหลังเนี่ยไม่ต้องมาแล้วประกวดอะไรเนี่ยเนาะเสียเวลาเมื่อยขาเปล่าๆยังไงพวกเธอก็ตกรอบตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะ
ซินดี้
แทน
คือ
โอ๊ย
ผมอยากจะ
พี่แทนค่ะโอ้ยดีใจจังเลยอะอุตส่าห์มาให้กำลังใจรัชนีถึงที่นี่เลยอะน่ารักจริงๆเลยค่ะ แหมพี่แทนก็ รัชนีเห็นนะคะตอนที่รัชนีอยู่บนเวทีเนี่ยพี่แทนเนี่ยส่งกำลังใจมาให้ทางสายตาตาเงี้ยไม่กระพริบเลยล่ะค่ะแต่แหม เวลาที่คนใช้ของพี่แทนออกมาทำไมไม่ชายตาดูสักนิดนึงล่ะคะ จริงไหมคะพี่แทน
เดี๋ยวก่อน ซินดี้ เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน
ไอ้แทน เอ้ย เอ็งเข้ามาในนี้ทำไม เขาไม่เข้ามาในนี้ไม่ใช่เหรอไปออกไปออกไปออกไป
อุ้ยลุงกำนันขาอย่าไปว่าพี่แทนอย่างนั้นสิคะพี่แทนเนี่ยเขาอุตส่าห์มาให้กำลังใจรัชนีนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอโอ้โหแล้วไปแล้วไปเข้าใจผิดนึกว่ามาหานางลำไยเน่านี่
เปล่าหรอกค่ะ
แล้วทำไมล่ะคะ ถ้าคุณแทนจะมาให้กำลังใจลำไยบ้างแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ
เป็นสิก็ รู้ตัวเองบ้างเปล่าว่าตัวเองเป็นใครอ่ะ ไม่ต้องพูดมากเลย ไปท่าน ไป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  ออกไปเลยออกไปเลยไปไปไป
บ๊ายบายนะคะพี่แทน
ซินดี้ ผมอยากจะบอกคุณว่า ผมมั่นใจนะว่าคุณต้องชนะแน่
ไอ้แทนทำไมไม่ตามมา เฮ้ยซุบซิบอะไรกัน
อ๋อคือผมมาบอกลำไยเขาว่า ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่ต้องเสียใจนะ
โอ้โห แหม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 พี่แทนก็นี่ขนาดพี่แทนยังเล็งเห็นเลยนะคะเนี่ยว่ายังไงยังไงเนี่ยนางลำไยมันก็แพ้แง่แง่อยู่แล้ว
คือว่านะลูกชายฉันน่ะมาพูดให้หล่อนเข้าใจรู้ตัวรู้จักเตรียมตัวฟังออกไหมฮะฟังออกไหม <laughs> ไปแทนไป
ลำไยไม่ต้องกังวลนะ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ
ไป
บ๊ายบายค่ะ นะ นี่นางลำไย ยังยิ้มอะไรอยู่ได้ฮะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วแหละแกเนี่ยมาจากป่าจากดอยก็คงไม่เข้าใจภาษาของพี่แทนเขาใช่ไหมมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวฉันอธิบายให้ก็ได้พี่แทนนี่นะเขาหมายความว่าแกเนี่ยอย่าไปหวังอะไรไว้ให้มากเลยยังไงยังไงเนี่ยแกก็แพ้ฉันอยู่แล้วไม่มีทางสู้ฉันได้เลยแม้แต่นิดเดียวจำไว้
โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก